ข้อ4ครับเขาบอกว่าเลี้ยงเป็ดกับไก่ไว้รวมกัน 8,000 ตัว โดยเป็ดมากกว่าไก่ เป็ดมากกว่าไก่นะ 20% ของสัตว์ทั้งหมด ตอนนี้เปอร์เซ็นต์ของเป็ดก็ไม่รู้ เปอร์เซ็นต์ของไก่ก็ไม่รู้ ถ้าเทียบกับข้อ3เนี่ย ยังรู้เปอร์เซ็นต์ของเป็ด พอรู้เปอร์เซ็นต์ของเป็ดมันก็คิดเปอร์เซ็นต์ของไก่ได้ใช่ป่ะ แต่ข้อนี้ไม่รู้เลยนะ เปอร์เซ็นต์เป็ดก็ไม่รู้ เปอร์เซ็นต์ไก่ก็ไม่รู้ รู้แต่ตรงส่วนที่มันเยอะกว่ากันน่ะ 20% ของสัตว์ทั้งหมดนะครับ งั้นจากประโยคนี้นะครับ เป็ดมันมากกว่าไก่ก็เป็ดลบไก่ เท่ากับ 20% ของสัตว์ทั้งหมด ก็คือ 20% ของ 8,000 นั่นแหละ แต่ว่า2ชนิดรวมกันต้องครบ 100% ใช่ไหมครับ นั่นก็คือเป็ดบวกไก่ต้องครบ 100% นะ ถ้านึกไปถึงสมการเล่มหนึ่ง มันก็คือสมการบวกสมการลบ ขอทวนให้นิดนึง สมมุตินะครับ เรารู้ว่า a บวก b เท่ากับ 40 a กับ b รวมกันได้ 40 ขณะที่รู้ว่า a มันเยอะกว่า b นะครับ สมมุติว่า a มันเยอะกว่า b อยู่ 10 a ลบ b ก็จะเหลือ 10 ถ้า a มันมากกว่า b อยู่ 10 นะ a ลบ b ก็จะเหลือ 10 เราหาตัวตั้งนะก็คือ a หาได้โดยการบวกกันแล้วหาร 2 ครับนะบวกกันแล้วหาร 2 ตอนหาตัวตั้งนะครับ ใช้การบวกกันแล้วหาร 2เราจะดูได้ยังไงว่าใครเป็นตัวตั้ง ใครเป็นตัวลบ การบวกมีสมบัติการสลับที่ ตรงเนี้ยมันจะเขียนเป็น b บวก a ก็ได้ ดังนั้นสมการบวกเนี่ยบอกไม่ได้ครับว่าใครเป็นตัวตั้ง ให้ไปดูที่สมการลบครับ เพราะการลบไม่ได้มีสมบัติการสลับที่ ตัวตั้งคือ a ตัวลบคือ b เห็นนะครับ เวลาดูตัวตั้งดูตัวลบให้ดูจากสมการลบนะอ่ะตอนนี้ตัวตั้งคือ a นะครับ ใช้การบวกกันหารด้วย2 50หารด้วย2ก็คือ25แล้วถ้าตอนหาตัวลบครับ ถ้าตอนหาตัวลบนะครับ ให้ใช้การลบกันแล้วหารด้วย2โดยตอนจะลบกันเนี่ย เอาค่าจากสมการบวกเป็นตัวตั้ง ลบด้วยค่าจากสมการลบ ไม่ได้เอาค่าที่เยอะกว่าตั้ง เห็นไหมครับไม่ใช่เห็นค่าตัวไหนเยอะกว่าแล้วตัวนั้นมาตั้งนะไม่ใช่นะ เพราะบางครั้งเนี่ยตัว A ตัว B อ่ะอาจจะเป็นจำนวนชนิดลบอยู่ก็ได้ นะ อ่ะ ตัวลบก็คือ B นะครับ เอาค่าจากสมการบวกครับค่าจากสมการนี้ครับมาเป็นตัวตั้ง เอา40ตั้ง ไปลบด้วย10แล้วหารด้วย2 30หารด้วย2ก็จะเหลือ15ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ใช่เอาตัวมากตั้งลบตัวน้อยนะ มันเอาค่าจากสมการบวกไอเนี้ยค่าที่มาจากสมการบวก แล้วตัวนี้เป็นค่าที่มาจากสมการลบ เอาค่าที่มาจากสมการบวกเป็นตัวตั้ง ลบด้วยค่าที่มาจากสมการลบนะครับ นะ เพราะบางครั้งเนี่ยตัวแปร A ตัวแปร B อะไรพวกนี้นะครับ บางตัวมันอาจจะเป็นลบอยู่ก็ได้ มันอาจเป็นค่าที่ติดลบอยู่ก็ได้ นะ อ่ะ อันนี้ทวนสมการบวกสมการลบนะ คิดว่าคงพอจำได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ ไก่เป็นตัวลบ เป็ดเป็นตัวตั้งใช่ป่ะ งั้นถ้าตอนที่เราจะหาเป็ดซึ่งเป็นตัวตั้งนะครับหาไก่แล้วกัน โจทย์ข้อนี้อยากรู้เรื่องไก่เนาะ โจทย์ข้อนี้อยากรู้เรื่องไก่ ใช้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับสมการบวกสมการลบไปแก้มันนะ ไก่ซึ่งเป็นตัวลบ ตัวลบจะคิดจากการลบกันแล้วหารด้วย2 ตัวลบก็คือพวกไก่ เอาค่าจากสมการบวกเป็นตัวตั้งเอาค่าจากสมการนี้ไปเป็นตัวตั้ง ก็คือ 100% นะครับ เอาตัวนี้ตั้งเอาตัวนี้ลบนะครับ80หาร2ก็40เพราะฉะนั้นจะมีไก่เท่ากับ 40% ของสัตว์ทั้งหมด40ส่วน100ของเป็นคูณสัตว์ทั้งหมดแทนที่ลงไปด้วย 8,000 ตัดทอนเลยนะครับ40คูณ80ก็ได้ 3,200 อันนี้เอาสมการบวกสมการลบมาช่วยคิดนะครับ